สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ MG ZS นะครับ ปี 2019 สีดำ รถไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว เดิมๆหมด ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่จมน้ำ ไม่พลิกคว่ำนะครับ 269,000 บาท ปี 2019 เครื่อง 1.5 นะครับ ตัวนี้ไม่ซันรูฟนะครับ เป็นตัวธรรมดา เป็นตัวธรรมดา เป็น SUV ขนาดกลางนะฮะ สีดำเดิมโรงงาน ฝากระโปรงเดิม น็อตเดิม น็อตไม่ขยับนะฮะ น็อตไม่ขยับ ตัวนี้รถ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง นะครับ น็อตไม่ขยับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง น็อตไม่ขยับ รถเดิมมาก เครื่องสตาร์ทนิ่งกริบ เครื่องแห้ง นะครับ เครื่องแห้งๆนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ วัดน้ำมันเครื่องไม่มีไอนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีไอ ไม่มีกระชอก เครื่องนิ่งกริบ รถปี 2019 นิ่งอยู่แล้ว รถปี 2019 ก็รถ 3 ปีกว่า <coughs> นะครับ 3 ปีกว่า 3 ปีกว่า เดิมๆหมด 3 ปีกว่า ปี 2019 269,000 บาท นะครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกัน ติดแบ็คลิสต์จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ นะครับ daylight ก็ถ้าเกิด อัตโนมัติก็ daylight ก็ถ้าพบค่ำอันนี้ก็เย็นแล้ว นี่ก็จะ5 โมงเย็นแล้ว ก็ จะติดเองนะครับ เดิมๆหมด เดิมหมดรอบคัน เดิมหมดก็มีรอยนิดหน่อย มีรอยนิดหน่อย มีรอยนิดหน่อย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว มองข้างปรับไฟฟ้านะครับ โดยรวมสีดำเดิมแท้เงาวับ เดี๋ยวขัดเงาอีกทีก็แหลมเลย นะฮะ 269,000 บาท รถปี 2019 นะครับ รถปี 2019 MG ZS ไปดูภายในกัน ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ทูโทน น้ำตาลดำ นะครับ เบาะหนัง ทูโทน ข้างหลังก็เบาะพับได้ เก็บสัมภาระได้ที่บังตาคน เบาะก็จะพับไปได้ข้างหน้านะครับ เดิมๆนะ มาร์คเดิม มาร์คเดิม มาร์คเดิมมีหมด ครับ คันนี้เดิมมาก ไม่มีชน 1,000,000% นะครับ ดูเบาะกัน เบาะก็เป็นเบาะหนัง โรงงาน ป้ายแดงนะครับ เบาะหนังสภาพป้ายแดงเลย ป้ายแดงออกมาไงก็เป็นแบบนั้นเลย นะครับ รถมือเดียวไม่ช้ำไม่โทรมอยู่แล้ว นะครับ <coughs> แล้วก็รถทุกคันนี้ต้องโอนผ่านเข้าชื่อเราหมดนะฮะ เบาะหนังนะเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยซ่อม เบาะหนังไม่เคยซ่อมพวงมาลัยไม่ขาด ไมล์ 125,000 กิโลนะครับ คอนโซลสวยๆกริบๆคอนโซลสวยกริบ เซ็นทรัลล็อก กล้องหลังมีหมด กล้องหลังมีหมด นะครับ กล้องหลังกล้องเหลืองมีหมด <coughs> กล้องหลัง กล้องหลังก่อน <coughs> กล้องหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็ต้องไปขัดกล้องนิดนึง กล้องไม่ค่อย <coughs> ก็ไม่ค่อยสว่างไม่ค่อยชัดนะฮะ ก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ภายในก็กริบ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 ใหม่ๆจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ราคาเราไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเลย นะครับไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเลย นะครับรถก็จะมีรอยนิดหน่อยแล้วถ้าเกิดลูกค้าไม่ต่อไม่เรื่องมากเราก็ เก็บรอยให้เพราะว่าที่บอกไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว นะครับ ZS นะครับตัวนี้ป้ายแดงก็ 800,000 กว่า เหลือ 269,000 บาท 269,000 บาทผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาท ก็เท่ากับ บิ๊ก อะไร ไม่พูดระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับผมขาย 269,000 บาท มันก็จะเอาไปลง 200,000 190,000 อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เก็บกินมัดจำลูกค้าเพลินๆ ลูกค้าบางคนถ้าโดน มิจฉาชีพแบบนั้นก็อย่าไปยอมมันนะฮะไปแจ้งความนะครับไม่ต้องคิดว่าโอ้กูเสียโง่ซะแล้วอย่าไปคิดนะฮะไปแจ้งความเลย ไอ้พวกนี้แม่งปล่อยไว้ไม่ได้ต้องให้มันเดือด ต้องให้มันร้อนมิจฉาชีพพวกนี้แม่งเห็นแก่ตัว นะฮะไม่ควรจะเอาไว้ ฟรีดาวฟรีอัดฟรีโอนฟรีการออกรถจ่าย 3,000 จบนะฮะรถรับประกันคุณภาพคือไม่ชนไม่คว่ำไม่น้ำท่วมนะครับ 5,000 กว่าบาท 6 ปี นะครับ 5,000 กว่าบาท 6 ปี รถรับประกันนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมย้ำแล้วย้ำอีกเลยเพราะมันไม่มี ไฟทงไฟท้ายคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทั้ง TikTok YouTube Facebook นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ